ชมรถใหม่หรือติดต่อพนักงานท่านใดไว้ครับ
อ๋อว่าจะมาชมรถใหม่ค่ะ
ชมรถใหม่
อยากได้รถถูกๆสักคันราคาประมาณงบประมาณประมาณล้านต้นๆ
อืมอืมไม่ต้องบอกเลยเขาเยอะขนาดนั้นก็ได้
ครับทางนั้นเชิญ
ให้เขาถามเอา
ทางนั้นเชิญลูกค้าในห้องรับรองที่ทางโชว์รูมเราเตรียมไว้ครับ
อืม
ครับทางโชว์รูมเรามีน้ำดื่มไว้บริการมีชากาแฟน้ำดื่มไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอ่าจะรับอะไรดีครับ
ขอเป็นน้ำเปล่านะคะ
ครับงั้นเชิญนั่งพักผ่อนอ่าตามอัธยาศัยสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อจริงๆด้วยเหรอโอเคเอาของผมก็ได้พี่ตรงนี้ผมผมก็มีให้ผมก็มีให้อ่ะเธอเธอโทษครับพี่ครับเหมือนกูเกะกะไงไม่รู้โอเคเอาเอาเอามือใส่นี่ก้มไปมองเนี่ยเอื้อมเลยจับแก้วจะโดนนมน้องเขาอยู่แล้ว
ครับผมขออนุญาตนั่งนะครับ
เชิญค่ะ
ครับเชิญดื่มกาแฟครับ
น้ำเปล่าเนี่ยเหรอเลยหาลูกค้าขอน้ำเปล่านะ
ครับผมขออนุญาตอ่าแนะนำตัวเองนะครับ ผมนายสุภชัยเทพบุตรโดยมากโดยรวมก็จะเรียกผมว่าโอโตต้าครับ
โอ้โตต้าครับโอเค
ต้องโอโตโยต้าด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
มึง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 ไปโอ้ยขอบคุณ
สุภชัยเทพบุตรอ๋อโอโตโยต้านะคะ
อ่า
ครับเพื่อความสะดวกในการสนทนาผมอ่าขออนุญาตเรียนถามอ่าชื่อคุณลูกค้าครับ
กูว่าต้องมีคนพลาดสักคนในวันนี้ถอยต้องมีสติสักนิดนะครับโอ้ตั้งสติแล้วพี่โอ้โหรอดไหมพี่โอ
อ่าชื่อถอยมอง
คุณลูกค้าชื่อถอมถอยถอยหมอนนะถอยหมอน ชื่อเพราะนะครับ เพื่อความสะดวกในการสนทนาผมขออนุญาตเรียกชื่อคุณลูกค้าว่าน้องถอยน้องน้องถอนถอยหมอนนะครับเป็นว่าเพื่อความสะดวกผมขออนุญาตเรียกชื่อคุณลูกค้าว่าน้องถอยหมอนนะครับ
โอเคค่ะ
เอไม่ทราบว่าบ้านน้องถอยหมอนไม่ทราบว่าบ้านน้องถอยหมอนเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนครับ
เดี๋ยวไม่ต้องเรียกชื่อเราเรียกคุณลูกค้าก็ได้
มันเป็นที่เขากำหนดไว้ตรงนี้ชื่อ
เอ่อพอดีบ้านอยู่แถวนนท์นะคะบ้านอยู่นนทบุรีค่ะ
อยู่นนทบุรีนะครับรถติดมากไหมครับ
ก็นิดหน่อยค่ะก็มีติดบ้างบางวันก็สบายๆแล้วแต่อะค่ะแบบเอ่อวันนี้โอเคเวลา
ครับ
ค่ะบางวันกลับดึกก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
มันเป็นซอยเข้าไปหรือว่าเป็นหมู่บ้านครับที่บ้าน
อ๋ออันนี้ถามนี่จะจะไปหาเองหรือว่ายังไงคะเนี่ย เอ่ออยู่เป็นถ้าติดถนนใหญ่ก็เข้าไปไม่ลึกประมาณร้อยเมตรนะคะ
ซอยหรือหมู่บ้านครับ
เป็นเป็น <laughs> ไม่ได้เป็นหมู่บ้านค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นหมู่บ้านครับ แต่โดยมากแล้วอ่าซอยนี้ <laughs> ชื่อแบบนี้ทั้งหมดเลยไหมครับ นะครับ ไม่มา เอิม ไม่ทราบน้องถอนถอยหมอน ไม่ทราบน้องถอยหมอนนี่เดินทางมายังไงครับ
ก็ขับรถมาเองค่ะวันนี้พอดีชิวๆอะค่ะพอดีขับรถผ่านก็เลยเอ๊ะมีโชว์รูมน่าจะเข้าก็เลยแวะดูแล้วสักนิดนึงพอดีช่วงนี้อยากซื้อรถสักคันค่ะ
ตอนมารถติดไหมครับ
ก็วันนี้ติดค่ะติดนิดนึงค่ะ
อืมอ่าจากนนทบุรีมาไอ้มน มนมณีนี่ ระยะทางไกลไหมครับ
อ๋อไกลค่ะก็ค่อนข้างไกลพอดีจะกลับไปทำงานที่
อืม เมื่อกี้นี้เห็นอ่าน้องถอนถอยหมอน จอดรถไว้ตรงหน้าโชว์รูมไม่ทราบว่าที่จอดรถสะดวกไหมครับ
ก็สะดวกดีค่ะ
เจ้าหน้าที่รปภดูแลน้องถอนถอยหมอนดีไหมครับ
ก็โอเคนะคะอ่าก็แนะนำที่จอดรถให้ดีแล้วก็สะดวกค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถอนกันหลุดลุ่ยหมดแล้ว
ครับ เป็นไงครับน้องถอนถอยหมอน บรรยากาศในโชว์รูมของเรารู้สึกสดชื่นไหมครับ
ก็สดชื่นดีนะคะก็โอเคค่ะ
อืม ด้วยบุคลิกภาพของน้องถอยหมอนนี่ ไม่ทราบว่าขอละลาบละล้วงเสียมารยาทนะครับ ไม่ทราบน้องถอยหมอนนี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋ออ๋อเป็นนักแสดงค่ะแต่ว่าเป็นแค่นักแสดงสมทบนะคะค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้อะไรมาก
น้องถอยหมอนนี่คงจะรายได้ดีนะครับ ไม่ทราบว่าเดือนประมาณกี่บาทได้ครับ
ก็รับ เดือนหนึ่งก็ประมาณแค่ประมาณสี่แสนค่ะเพราะว่ารับไม่เต็มอะค่ะรับงานแค่เป็นช่วงเป็นเป็นเวลา
อืมแล้ววันนี้มาโชว์รูมเพื่อประสงค์จะซื้อรถ ไม่ทราบว่าซื้อเพิ่มเติมจากคันเก่าหรือว่า เอ่อไม่ทราบซื้อทดแทนหรือว่าซื้อเพิ่มเติมจากคันเก่าครับ
ก็ว่าจะซื้อเพิ่มใช้ในครอบครัวค่ะ ค่ะในครอบครัว
อ๋อครอบครัวนี่หมายถึงสามีน้องถอนถอยหมอนหรือว่าพ่อแม่ลูกในครอบครัวครับ
อ๋อก็เป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งค่ะ
อืมน้องถอยหมอนยังไม่มีสามีนะครับ
ก็จะ อ๋อยังค่ะ
อืม